รถตู้โฟล์คคาราเวล หลังเปลี่ยนคอมแอร์เปลี่ยนแผงแอร์เปลี่ยนตู้หลัง ทั้งสองตู้ ล้างระบบในท่อทางเดินน้ำยาทุกเส้น คันนี้เช็คตู้หน้าไม่รั่วใช้ตู้หน้าเดิม หลังซ่อมระบบแอร์เดินเบาทำความเย็นได้ดี ค่าการทำงานระบบแอร์เป็นปกติ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ขอบคุณครับ
รถโฟล์คคาราเวล TDI ตรวจเช็คค่าการทำงานความเย็นก่อนซ่อมนะครับ รถใช้งานไปแล้ว 104771 หรือ 104,771 กิโลเมตร อุณหภูมิหน้าปัดรายงานไว้ที่ 36.5 องศานะครับ ความเย็นในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ จากช่องลม อุณหภูมิห้องโดยสาร 32 ลมจากช่องลมออกมาได้ 31 นะ คือแอร์ไม่มีความเย็นเลยครับ เดินเบาเนี่ย ถ้ารถวิ่งก็จะมีความเย็นออกมานิดนึง ตู้หน้านี่ทำความเย็นได้อยู่ 29 นะครับ 29 องศา ถือว่าระบบเดินเบาไม่เย็นเลยครับ ช่างลงมือถอดตรวจเช็คระบบแอร์นะครับ รถเพิ่งเปลี่ยนคอมแอร์มานะครับ เจอปัญหาคือเดินเบาแอร์ไม่เย็น ค่าคอมด้าน low สูงนะครับ ในวงการช่างก็ดูออกแล้วนะว่าค่า low ด้านของคอมสูงเนี่ยกำลังดูดไม่ดีนะครับกำลังดูดไม่ดีก็ทำให้เดินเบาแอร์ไม่เย็นนะครับ เดินเบาแอร์ไม่เย็น วิ่งเร่งเครื่องถึงจะเย็นนะครับ คอมเพิ่งเปลี่ยนมา ตัวแผงแอร์ของเดิมนะครับ แผงแอร์ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวขอดูไส้กรองหน่อยได้ไหมครับเนาะขอดูสภาพไส้กรองไส้กรองอยู่ด้านบนนี้พอดีเลยนะเดี๋ยวเราจะแกะไส้กรองดู
เดี๋ยวช่างแกะตัวไส้กรองไดเออร์ออกมาเช็คค่ะ สภาพไส้กรองไดเออร์นะคะดำนะคะทั้งเส้นนะคะ ล้างระบบไม่สะอาดนะคะ ตัวไส้กรองก็จะดำแบบนี้ค่ะ จะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ นี่จะเป็นไส้กรองที่ถอดออกจากรถลูกค้า นี่จะเป็นตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่ค่ะ นี่จะเป็นตะแกรงกรองสิ่งสกปรก นี่ก็จะเป็นของเก่า นี่ก็จะเป็นของใหม่ค่ะ นี่คือเกลียวปิดตัวกรองน้ำยา นี่ก็จะเป็นของเก่านะคะ เห็นดำ นี่ก็จะเป็นของใหม่ ตอนนี้เราอัดเช็ครั่วตู้แอร์หน้าทิ้งไว้ตอนเวลา 14:18 น.ที่แรงดันประมาณนี้ ถ้าพรุ่งนี้แรงดันลด เราต้องถอดหน้าปัด ถ้าแรงดันไม่ลด เราไม่ต้องถอดหน้าปัดใช้ตู้เดิมค่ะ งานหลักๆก็คือเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่1ลูกค่ะ มีเปลี่ยนแผงแอร์ด้านหน้า และเดี๋ยวเราจะล้างระบบน้ำมันคอมนะคะ ที่ดำออกทุกเส้น ในส่วนของตู้หลังจะได้ถอดเช็คทำความสะอาดให้ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพไส้กรองไดเออร์ที่ล้างระบบไม่สะอาด เดี๋ยวเราจะจัดการล้างระบบของรถตู้โฟล์คให้สะอาดค่ะ เราจะล้างระบบให้สะอาดก่อนติดตั้งอะไหล่ใหม่ค่ะ หรือตู้หลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ถอดออกหมด ก็รื้อ ตัวด้านข้างออกนะคะ ก็จะได้รื้อตู้ได้ออกได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้ ทางด้านขวานะคะ และด้านซ้าย ก็เดี๋ยวให้ช่างลุยงานค่ะ จัดการรื้อตู้ด้านหลังออกมา ชุดตู้แอร์หลังนะคะ ของรถโฟล์คจัดการรื้อออกมาเรียบร้อย แกะตัวตู้แอร์ออกมาดู ในส่วนของเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวตู้แอร์นะคะ ฝั่งด้านขวาก็คือด้านที่ติดรถมาเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัวพัดลม blower ตู้หลังค่ะ เดี๋ยวจัดการทำความสะอาดนะคะ เศษฝุ่นที่เกาะแน่นให้ เซตนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมีการติด เสริมมานะคะ ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวพัดลม blower นะคะ ของตู้หลังฝั่งด้านซ้ายอีกตัวค่ะ ก็ เดี๋ยวทำความสะอาดนะคะ ฝุ่นที่เกาะใบพัดให้ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเซตชุดตู้หลังของรถโฟล์คค่ะ เซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ของรถตู้โฟล์คในส่วนของด้านหลัง ตัวคู่นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้ด้านซ้าย นี่ก็จะเป็นตัวตู้เก่านะคะ นี่ก็จะเป็นตัวตู้ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ พร้อมกับตัว Expansion Valve ตัว Expansion Valve นะคะ ตัวเก่าจะผลิตที่ไทยแลนด์ ตัวใหม่นะคะ จะเป็นอะไหล่มาตรฐาน DENSO ผลิตที่ Japan ทางร้านนะคะ เช็คอะไหล่นะคะ ถ้าอะไหล่ตัวไหนที่ทาง DENSO ผลิตนะคะ เป็นอะไหล่มาตรฐาน DENSO ทางร้านก็จะเลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน DENSO ลงให้ค่ะ ในส่วนของคู่นี้นะคะ ก็จะเป็นอะไหล่ด้านขวา นี่ก็จะเป็นตัวตู้แอร์เก่านะคะ ตัวตู้แอร์ทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นตู้แอร์นะคะ ตั้งแต่ ติดรถนะคะ จากโรงงานมานะคะ นี่ก็จะเป็นตู้แอร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ ก็จะเป็นตัว expansion valve ทางด้านขวานะคะ ตัว expansion valve เก่านะคะ ก็ตั้งแต่ ติดรถจากโรงงานค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว expansion valve ใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้ก็ตรงตามสเปค ในส่วนของตู้ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นตู้ที่ติดเสริมขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะได้รับอากาศร้อนของเมืองไทยได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ของรถตู้โฟล์กในส่วนของตู้หลังค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์หลังของรถโฟล์คคาราเวล T5 ตัวตู้แอร์ใหม่ฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า QC ให้แน่ใจ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึม ข้อต่อ expansion valve ใหม่ไม่รั่วไม่ซึม ตู้แอร์ใหม่ฝั่งด้านขวามือ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ข้อต่อตัว expansion valve ใหม่ไม่รั่วไม่ซึม ตู้แอร์หลังทางซ้ายและขวาไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ คอมแอร์รถโฟล์คคาราเวล New T5 รุ่นนี้นะคะเลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน DENSO ตัวนี้จะเป็นตัวคลัตช์เล็ก ตัวคลัตช์เล็กนะคะก็คือตรงนี้ นี่ค่ะคือมูเล่คอมรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบ control valve ไฟฟ้า จะไม่มีคลัตช์แม่เหล็กนะคะ เวลาติดเครื่องคอมทำงานทันทีค่ะทำงานตลอด ติดเครื่องปุ๊บนะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็จะหมุนทำงานตลอดเวลา control valve จะควบคุมการดูดอัดน้ำยาแอร์ คอมตัวนี้เป็นคอมที่ติดตั้งมาเป็นของ CW คอมตัวนี้ เป็นของ DENSO คอมลูกนี้เดินเบาแอร์ไม่เย็น เพราะ control valve ควบคุม กำลังอัดกำลังดูดไม่ดี คอมลูกนี้ภายในคอมดำ คอมลูกใหม่ที่จะติดตั้งให้ เป็นของ DENSO Made in Japan ค่ะ คอมลูกใหม่ภายในใสสะอาด แผงแอร์รถโฟล์คคาราเวล T5 รถเปลี่ยนคอมมาไม่ได้เปลี่ยนแผงแอร์ ใส่กล่องดำ คันนี้เราเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่มาตรฐาน DENSO พร้อมเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ พร้อมไส้กรอง dryer ที่อยู่ในกระบอกข้างๆแผงแอร์ จัดอะไหล่มาตรฐานให้งานซ่อมครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการล้างระบบภายในท่อสายน้ำยาแอร์ค่ะ ล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์นะคะของรถตู้โฟล์คคาราเวล
รื้อบล็อก รื้อบล็อกรื้ออย่างออกแล้วเราต้องย้ายลงมาแล้ว
เนี่ยมันก็ลงนะ
ลงไปเป็นโลกอะเราต้องรื้อตู้หน้าตู้หลัง
ลงให้มิตซูปาเจโร่เครื่อง 3.0 คันนี้ค่ะ
ตู้กับมาตรฐานทำความเย็นได้ขนาด100ถึง8 เซนเซอร์กับปั๊มเฉลี่ย 3.8 องศา น้ำคือ5,000มีเวลาให้ช่าง ช่างเยอะอยู่ เพราะว่า ด้านหน้า เข้ามา อะไร
สภาพน้ำนะคะที่ล้างออกภายในสาย
วันแรงงาน วันแรงงานครับวันแรงงาน วันแรงงานครับวันแรงงาน ครับ รับเปิดเข้าเลย ทิ้งเลยครับ ครับผมครับผม จะนั่งก็ได้สามารถแค่ดูได้นะแต่มันสามารถเดินสายไฟเข้าไปที่ได้แบบ
นี่ก็เป็นตัวน้ำนะคะ สาย ฝั่งด้านซ้าย
เดี๋ยวให้เปลี่ยนใส่น้อยไปเลย
ล้างระบบภายในตู้แอร์หน้า ล้างระบบ จากด้านบนนะคะ ลงมานะคะ นี่จะเป็น น้ำที่ล้างออกมาจากภายในตู้แอร์หน้านะคะ
เปลี่ยนกรองแอร์ของรถโฟล์กใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้กรองแอร์เก่า ตู้หน้าตอนนี้เปิดพัดลมอยู่ที่ speed 4 นะครับ ตั้งความเย็นไว้ที่ low อุณหภูมิห้องก็อยู่ที่ 29 นะครับ ลมออกมาที่ 15 องศา นะ ตู้หน้าตู้หลังนี่ 3 ตู้นี่เฉลี่ยความเย็นออกมา ถือว่าเท่ากันนะครับ เราเปิด ตู้หน้า speed 4 นะฮะ ก็ ช่วยส่งลมมาให้แถวที่ 2 ด้วย นะครับ ตอนนี้เราเปิดพัดลมที่ speed 3 นะครับ ตู้หน้าตอนนี้ได้ 15 นะครับ 15 องศา ได้อยู่ 14 องศา 7 องศา ตรวจเช็ค ลองกันตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ ตู้หน้าก็อยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ พัดลม speed 4 คือเปิดพัดลม speed 4เนี่ยต้องการให้ ลมนะฮะ กระจายมา ส่งมานะฮะ ส่งจากตรงนี้มา ตรงนี้มันอยู่ บนหัวพอดีเนาะมันไม่ได้อยู่ด้านหน้า นะครับตำแหน่งนั่งค่อนข้างจะ ไม่โดนลมเต็มที่นะครับไม่โดนลมเต็มที่ อย่างรถตู้คอมพิวเตอร์นะฮะอย่างตัวรุ่นใหม่เขาจะเอาตู้แอร์ไว้ข้างบน เพราะว่าจะได้ดูดลมนะฮะดูดลมจากตู้หน้าขึ้นมาแล้วก็ส่งมานะฮะ ดูดลมจากตู้หน้าขึ้นมาแล้วก็ส่งมา ด้านหลัง แต่ของโฟกนะ ก็ เป็นการออกแบบที่เอาตู้แอร์มาไว้ข้างหลัง นะครับ เอาตู้แอร์ไว้ข้างหลัง มี ปกติมีอยู่ตู้เดียวนะที่มีโลโก้ของโฟกติดเนี่ยมีโลโก้ของโฟกติดเนี่ยมีอยู่ตู้เดียว นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีฮีตเตอร์ด้วยนะฮะมีฮีตเตอร์อยู่ในนั้นด้วย แต่พอมาขายบ้านเราเนี่ยก็มีการออกแบบตู้แอร์เพิ่ม ตัวนี้ไม่มีโลโก้โฟกติดนะฮะ พัดลมค่อนข้างจะเสียงดังนะเสียงดัง นะ ไม่ค่อยนุ่มนวลนะไม่ค่อยเงียบ นะครับก็ ตู้อยู่ซ้ายขวานะตู้อยู่ซ้ายขวา ตู้มีขนาดเล็กนะฮะก็ต้องยิงลมขึ้นไป ต่างคนต่าง ส่งลมขึ้นไปนะฮะ ฉะนั้นคือก็เกิดปัญหาบางทีซ้ายขวานะ ซ้ายขวาบางทีเย็นไม่เท่ากัน ก็เป็นปัญหาของรถโฟล์คครับเดี๋ยว แต่ตอนนี้เราติดเครื่องแล้วก็การกระจายความเย็นก็ balance นะครับแต่ละตู้ก็เฉลี่ยน้ำยาเฉลี่ยความเย็น 14-15 องศาใกล้เคียงกันครับผม ช่างเร่งมือประกอบแผงด้านข้างนะครับของตัวรถโฟล์ค
รถโฟล์คคาราเวล T5 ช่างจัดการประกอบ เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของด้านขวา ก็ฝั่งคนขับด้านหลัง การประกอบเรียบร้อย เบาะหลังก็ยกใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนของด้านซ้ายก็จัดการประกอบเรียบร้อย เข้ามาดูด้านในรถค่ะ
อุณหภูมิภายนอกรายงานไว้ที่ 39 38 องศานะครับ ตอนนี้ตู้หน้าลงมาที่ 8 องศานะครับ ตู้หลังด้านบนลงมาที่ 17 องศาครับ พัดลมตู้หน้า speed 4 นะครับ ความเย็นได้ <coughs> ตู้หลังก็ speed 4 เหมือนกันนะครับ ความเย็นตู้หลังได้ 14 ได้ 6 องศานะครับ กา34 นาทีนะครับ เดินเบานะครับ ระบบแอร์ทำความเย็นได้ดีครับ ลงมาได้ถึง 5 องศานะครับ ตู้หลังก็ได้ 13 องศาครับ test กันตอน 15:41 นาทีพัดลม speed 4 ทั้งตู้หน้าตู้หลังนะ นี่ก็ speed 4 นะครับ เช็คการทำงานระบบแอร์นะครับ รอบเดินเบา ตอน 7:31 นาทีนะครับ อุณหภูมิณปัจเช้านี้รายงานไว้ 27 องศานะครับ 27.5 รถเข้าซ่อมแอร์ตอนเลขไมล์ 104810 หรือ 104,810 กิโลเมตร นะระบบไฟต่างๆก็ปกตินะครับ ทุกอย่างเรียบร้อย ตอนนี้เดินเบานะ test กัน ที่ความเร็วลมที่ speed 4 นะครับ speed 4 ตู้หลังนะครับ ตู้หลังแล้วก็ test speed 4 เหมือนกันนะครับ ความเย็นตู้หน้านะครับ ตอนนี้ได้อยู่ที่ 6.9 องศานะครับ ตู้หลังได้ 14 ตัวนี้สายน้ำยาเดินจากด้านหน้าไปก็ประมาณ4 เมตร ตู้แอร์อยู่หลังไฟท้ายทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวา ส่งลมขึ้นมาบนเพดานนะครับ ลมออกจากช่องลมบนเพดานได้อยู่ 14 องศา ถ้าออกจากหน้าคอยเย็นก็อุณหภูมิจะต่ำกว่านี้นะฮะ แต่ตัวนี้ออกจากช่องลมตรงนี้เลยนะตู้หน้านี้ได้ 6 องศา นะครับ 6 องศา กดปิดลมวนนะครับ ปล่อยลมออกด้านหน้า เดินเบานะฮะระบบแอร์ทำความเย็นได้ดีครับ คันนี้เราใช้ตู้หน้าเดิมนะครับ เพราะว่าอาจเช็ครั่วแล้วตู้หน้าไม่รั่วนะครับ ก็ใช้ตู้หน้าเดิมล้างระบบให้นะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ให้นะครับคันนี้เปลี่ยนกรองแอร์ให้ ลมแรงครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดที่เราวัด ที่ตู้หลังได้อยู่ 14 องศานะครับ สายยาวไปถึงด้านหน้าเลย งานถอดประกอบต่างๆนะครับ แผงข้างทั้งสองข้างนะฮะ นะ ตู้แอร์จะอยู่ด้านนี้หนึ่งตู้นะครับ ด้านนี้หนึ่งตู้ แล้วก็มีด้านนี้อีกหนึ่งตู้นะครับ ประกอบได้เรียบร้อยครับ
รถโฟล์กจอดกลางแดดนะครับ เช็คค่าการทำงานระบบแอร์ เพราะรถส่วนใหญ่ก็จะจอดติดเครื่องนะครับ ให้นั่งรอกันอยู่ในรถนะ จอดเช็คกันกลางแดดนะครับ ความร้อนกลางแดดตอนนี้อยู่ที่ 250 นะครับ ระบบแอร์ 3 ตู้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 40
อันนี้อยู่ 250 ครับ พอรถวิ่งรถเคลื่อนตัวก็มีลมปะทะเข้ามา อันนี้ก็ยังมี speed 2นะครับที่จะปรับรอบพัดลมสูงขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าความร้อนแอร์สูงขึ้น สเปคระบุไว้ที่825นะครับ คราวนี้เราทำตาแก้วไว้เช็คปริมาณน้ำยา แล้วก็ปรับน้ำยาให้มาได้เหมาะสมกับสภาวะ การใช้งานครับ ตาแก้วใสนะครับ เสียงการทำงานของเครื่องยนต์ ขณะคอมทำงานก็ปกติครับ น้ำหม้อน้ำก็ปกติครับ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้งสองฝานะครับ ตอนเช้านะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับเดินเบาได้ที่ 6 องศา ตู้หลังได้อยู่ที่ประมาณ 14 นะครับ 10 น่าจะ 14 นะ ตอนนี้ตู้หลังได้อยู่ 17 ตู้หน้าได้อยู่ 10 องศานะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ก็ ทีนี้อยู่ใกล้ช่องลมนิดนึงก็ 19 นะครับ 19 24 5 พฤษภาคมนะครับวันนี้ รู้สึกเหมือน 41 องศา นะครับสภาพอากาศวันนี้ มีโอกาสฝนตก 30% นะครับ 10:59 นาทีนะครับ รถจอดเทสกันกลางแดดนะครับ ถือว่าระบบ ทำความเย็นได้ดีครับ ไม่ได้จอดเทสในร่มนะจอดกันกลางแดด วัดค่าต่างๆเก็บเป็นประวัติไว้นะครับ วัดจากช่องลมตู้หลังนะฮะ ข้างหลังก็นั่งกันถือว่าลมเย็นสบายครับ แนะนำนะครับหลังเลิกใช้แอร์แต่ละวันนะครับ ให้ปิดสวิตช์ AC นะครับ ปิด AC คอมก็จะหยุด แล้วปล่อยให้ไล่ความเย็นออกมานะฮะปล่อยให้ไล่ความเย็นออกมา อุณหภูมิบวกขึ้นมา 11 แล้วครับ พอก่อนถึงที่เราจะจอดรถนะครับ สัก 2 นาที 3 นาที หรือว่าจอดอยู่กับที่สัก 2-3 นาที ให้จนรู้สึกว่า แอร์ไม่ค่อยมีความเย็นนะฮะเราค่อยดับเครื่อง จะช่วยยืดอายุตู้แอร์นะครับไม่ให้ตู้แอร์น้ำขังมีกลิ่นเหม็นอับในตอนเช้าแล้วก็จะเป็นสาเหตุทำให้ตู้แอร์ผุไวด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมปิด AC นะครับ จะช่วยยืดอายุตู้แอร์ครับ คิวรถเยอะนะครับช่วงนี้ รถคันนั้นจะเข้าแล้ว คันข้างในก็จะออกนะครับ คันนี้ก็จะเข้า ถือว่า ช่างก็เต็มที่ทุกคันนะครับ รถ เก๋งออกรถ วีโก้ออกนะครับ ช่วงนี้มีแต่งานจองคิวไว้ทั้งนั้นนะครับ เจ้าของรถแต่ละคันก็น่ารักนะครับ โอนมัดจำไว้ก่อนเลยนะครับ ใครมัดจำก่อนเราก็จัดคิวให้ก่อน นะใครจองลมก็ ค่อยๆเคลียร์คิวให้ นะฮะ รถเสร็จนะครับพร้อมส่งงาน มีทั้งรถที่เสร็จงานแล้วนะครับแล้วก็มีทั้งรถที่รอซ่อม ในร้านช่างก็ลงมือกันอยู่นะครับ ช่างเร่งมือลงมือให้นะครับทุกคันนะครับที่นัดคิวไว้ ทีมงานเขียนบิลส่งรายละเอียดนะครับก็เร่งส่งความคืบหน้าให้เจ้าของรถทราบนะครับ คือทำงานกันอย่างทุกคนนะครับไม่ได้พักกันละ